สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้ ไปแล้ว สวัสดีวันเสาร์เด้อจ้าทุกคน นี่หลังจากที่เฮาเสร็จการเสร็จงานแล้ว เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง แต่ว่าคือฮกแท้ ลองเบิ่งดู สิ ป๊าด ก็ฮกโพดพี่น้อง ฮกแท้ ฮกแต่ทางขึ้นเทิงๆ แปนอยู่ เฮ้ย นี่บ่น้อเห็ดนี่ มันถึงเวลาออกไปนี่ มีเห็ดไหมคะ มีเห็ดไหมคะ รู้จักว่าป่าแบบนี้มันเป็นตามีเห็ดบ่ สิไปเบิ่งเห็ด มันสิมีบ่ เฮ้ย ว่าแม่นเห็ด โฟมขาวจนพูนอยู่ ขึ้นมาส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว ป่าเป็นตามีเห็ดบ่นี่ เฮ้ย บ่คือ แต่ว่าขี้ดินเป็นตาเห็ดเกิดดีอยู่เด้ เอ้ย ปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานมาหาเบิ่งเห็ดซื่อๆ เด้อ บ่ได้ลบหลู่อิหยังดอก หาอยู่หากินเทื่อมีแนวกินได้ คือบ่มี เฮ้ย บ่มีดอก เห็ดเบี้ย นี่ก็เห็ดเบี้ยมั้งนี่ คือเป็นฮอยคน ผู้ใดขึ้นมานี่ คือฮอยเที่ยวทางสัตว์ป่าติ แปลนดีแท้วะ เสียงอีหยัง คันมีตัวตนอีหลีกะ ลูกหลานถืกรางวัลที่ 1 ได้เมือบ้านเด้อ กลับบ้านกลับซองดูแลพ่อแม่ คันบ่ถืกรางวัลที่ 1 มันบ่ได้เมือง่ายเด้ มีทุนมีฮอมใช้หนี้ใช้สินเบิดไปก็สิไค ช่วยเหลือลูกหลานแหน่เด้อ อีปู่อีย่าที่อยู่บริเวณนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้ ไปแล้ว บ่มีเห็ดดอกพี่น้อง บ่แม่นบ่ทันได้ถึงยามมันบ่